สวัสดีครับผมพอดีวันนี้ปลูกพริกไปหลายต้นนะครับเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสวนโดนน้ำหลากนะครับพริกที่ปลูกไว้อายุ 3-4 ปีก็ยังเก็บกินได้เนี่ยมันโดนน้ำพัดไปหมดปีนี้ผมก็เลยฟื้นใหม่นะครับ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการปลูกพริกให้ทนแล้งโตไวและที่สำคัญได้กินตลอดปีครับปลูกเพียงครั้งเดียวพริกที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นพริกขี้หนูกะเหรี่ยงนะครับเสิร์ชหาใน Google ได้เลยนี่คือพริกที่ผมปลูกไว้เมื่อประมาณ1เดือนเศษๆหลายคนที่ติดตามนะ น่าจะเห็นคลิปนี้อยู่นะครับก็คือเอาขี้เถ้าจากเตาถ่านมารองพื้นหลุมตอนนี้กำลังติดดอกออกผลเล็กๆที่สำคัญใบเขียวไม่มีโรคแมลงมารบกวนเลยไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับเรามาเริ่มกันเลยเริ่มจากขุดหลุมตามปกติครับ เอาให้ลึกสักหน่อยก็ดีนะประมาณ15เซนติเมตรก็ตีวงให้กว้างนิดนึงตีดินให้ร่วนซุยเหมือนในคลิปนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยคอกใส่ลงไป ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับปุ๋ยคอกเก่านะ จากนั้นก็เอาช็อตเด็ดใส่ลงไปเลยเหมือนเดิมครับในคลิปผมวิธีการเดิมๆก็คือเอาขี้เถ้าจากเตาถ่านนี่แหละใส่ลงไป1กำมือ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วก็ไปหากล้าพริกมาเพราะว่าช่วงนี้มันมีฝนตกเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนี่แหละกล้าพริกที่สวนมันก็มีเรื่อยๆนะครับก็ไปขุดมาแบบนี้เลย แล้วก็เอามาปลูกตามปกติ เสร็จแล้วก็อย่าลืมหาเศษใบไม้แห้งคลุมไว้ จากนั้นก็รดน้ำตามแค่นี้เองครับวิธีการนี้ทำไมถึงโตไว หนึ่งละวัสดุรองพื้นหลุมที่ผมใช้ครับปุ๋ยคอกมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม และที่สำคัญที่ผมใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือขี้เถ้าจากเตาถ่านครับมีคาร์บอนมีโพแทสเซียมแล้วก็มีพวกซิลิก้าและมีความเป็นด่างครับสามารถป้องกันแมลงได้ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชพืชจึงมีใบเขียวเหมือนพริกต้นนี้นะครับที่ผมปลูกก่อนหน้านี้1เดือนเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือผมปลูกไว้ข้างต้นกล้วยนะครับ ไม่ต้องรดน้ำเลยต้นนี้กำลังติดดอกออกผลเล็กๆสวยงามใบเขียวสดเลยหนึ่งละต้นกล้วยช่วยบังแสงโดยเฉพาะหน้าแล้งนะครับลองหาไปปลูกข้างต้นกล้วยดูผมปลูกทางด้านทิศตะวันออกของต้นกล้วยนะเพราะว่ากันแสงทางด้านทิศตะวันตกที่มันมีความร้อนสูงเนี่ยมาโดนต้นพริกประโยชน์อย่างที่2ของต้นกล้วยก็คือต้นกล้วยเป็นพืชอวบน้ำครับมีน้ำมากกว่า 70% ในลำต้นเพราะฉะนั้น การที่ปลูกพืชไว้ข้างต้นกล้วยมันจึงไม่ต้องรดน้ำบ่อยนั่นเองครับปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆไปเลยผมใช้วิธีการนี้หลายปีมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือก็ปลูกไว้ข้างต้นกล้วยพริกต้นนี้เหมือนกันที่กำลังปลูกอยู่เนี่ยก็ปลูกไว้ข้างต้นกล้วยนะครับห่างประมาณสัก50เซนประมาณนี้ก็จะได้อานิสงส์ของความชื้นจากต้นกล้วยด้วยเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยครับและที่สำคัญถ้ารองพื้นหลุมแบบนี้ รับรองโตไวไม่มีโรคแมลงมารบกวนและที่สำคัญได้ผลผลิตตลอดปีลองทำดูสวัสดีครับ